ของดีของหายากนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดกับรุ่น Audi Q8 50 TDI Quattro S-Line คันนี้นะครับตัวรถคันนี้นะครับปี 2018 เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 5,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะครับ 7.5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 4,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา Audi Q8 อยู่คันนี้ห้ามพลาดนะครับก็ต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอกันบนท้องถนนแน่นอนเพราะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากและเป็นรุ่นพิเศษมากๆนะครับกับ Audi Q8 50 TDI Quattro S-Line คันนี้นะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับแน่นอนถ้าเราพูดถึง Audi ในรุ่นใหญ่เนี่ยก็รุ่น Q7 นะครับแต่วันนี้สำหรับตัว Q8 เนี่ยได้แตกแขนงจากรุ่น Q7 ออกมานะครับเพิ่มความสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีไซส์ขนาดความใหญ่เนี่ยของ Q8 เนี่ยที่มากกว่าตัว Q7 นะครับในตัว Q8 นะครับต้องถือว่าเป็นรถ SUV ขนาดพรีเมียมนะครับที่ให้ความสวยหรูดูสปอร์ตที่มากขึ้นกว่าตัว Q7 นะครับยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V6 Twin Turbo Intercooler นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 286 แรงม้านะครับและรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบใหม่นะครับเป็นแบบ Quattro Ultra Technology นะครับพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติถึง 8 สปีดนะครับแล้วที่สำคัญต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะครับหายากมากเพราะว่าถ้าเป็นปีปัจจุบันนะครับจะเป็นระบบไฮบริดกันหมดแล้วนะครับแต่คันนี้ยังได้ระบบเครื่องยนต์ดีเซลกันอยู่นะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้แน่นอนนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย
Yes.
7.5 ล้านบาทนะครับแต่วันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 4,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้วิ่งเพียง 5,000 กิโลเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันนะครับในส่วนของกระจังหน้า Audi ตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าที่ผมบอกเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็นกระจังหน้าทรงแปดเหลี่ยมนะครับพร้อมกับการดีไซน์ตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าการดีไซน์ของ Audi Q8 ไฟหน้าเนี่ยให้มีความเฉียบคมนะครับเป็น HD Matrix LED นะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของการปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับแล้วที่สำคัญที่ชอบคือในเรื่องของไฟหน้าตัวนี้นะครับจะคำนวณความสว่างของพื้นที่ที่เราขับขี่ให้เลยนะครับในส่วนของด้านหน้าทั้งหมดตัวนี้นะครับมีการแรปฟิล์มใสกันรอยมาทั้งคันนะครับมูลค่า 50,000 บาทนะครับแล้วสำหรับตัวล้อด้านข้างลองมาดูกันนะครับตัวนี้เป็นล้อ Audi ขนาดถึง 22 นิ้วนะครับตัวนี้ตัวล้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อออปชั่นพิเศษนะครับเบิกใหม่ตัวนี้นะครับ 400,000 บาทนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นออปชั่นพิเศษนะครับและสำหรับตัวรถคันนี้ก็แน่นอนครับเป็น Audi Q8 S-Line ก็มาพร้อมด้วยชุดแต่ง S-Line รอบคันนะครับและหลังคาตัวนี้นะครับก็เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับตัวประตูตัว Audi Q8 นะครับโดดเด่นแน่นอนอย่างที่ผมบอกอยู่แล้วว่าเป็นรถที่ให้ความสปอร์ตและความหรูหราที่มากขึ้นกว่าเดิม ตัวกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกแบบ frameless นะครับ เห็นไหมครับ บ่งบอกถึงความเป็นคูเป้แบบชัดเจน พร้อมกับตัวฟังก์ชันประตูนะครับ มีระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับ ตัวนี้ นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ ในรุ่นนี้ยังไม่พอแค่นี้นะครับ Audi Q8 นะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ให้ชุดกันสะเทือนแบบ Five Link นะครับ พร้อมด้วยระบบ Adaptive Air Suspension นะครับ ที่สามารถปรับตัวรถสูงต่ำได้ แล้วที่สำคัญนะครับ ยังสามารถปรับความนุ่มความแข็ง ในขณะที่เราขับขี่ตามความพอใจของเราได้เลยนะครับ และการดีไซน์ของด้านท้ายอย่างหนึ่งที่ลงตัวมากคือเป็นรถสไตล์คูเป้นะครับ แต่ว่าการลาดของเขาเนี่ยลาดแบบไม่ได้เตี้ยมากนะครับผม แล้วไฟท้ายนะครับตัวนี้โดดเด่นมาก เพราะว่าเป็นการดีไซน์ที่มีความเฉียบคมนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ลองสังเกตดูดีนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับจะเป็นการดีไซน์ที่มีความยาวนะครับ ตั้งแต่แก้มซ้ายยันแก้มขวาเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้การดีไซน์เนี่ยคล้ายกับตัว Porsche Panamera เลยนะครับ พร้อมกับตัว diffuser นะครับให้ความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลายท่อคู่ด้วย ตัวฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลย แล้วก็จุดเด่นของ Audi Q8 คือแน่นอนครับ ตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ให้ขนาดความกว้างกว้างมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับตัว Audi Q8 นะครับยังมีฟังก์ชันก็คือตัว Air Suspension ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะขนของเนี่ยขึ้นรถเนี่ยถ้าตัวเนี้ยตัวรถเนี่ยมีความสูงมากเราสามารถกดเพื่อให้ท้ายเนี่ยเตี้ยลงมาได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะยกของขึ้นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Audi Q8 เครื่องยนต์ดีเซลอยู่นะครับ ต้องบอกว่ามีคันนี้คันเดียวเท่านั้นเลยนะครับที่ BENZ NK หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับสำหรับการดีไซน์ของรถ Audi ภายในนะครับ ไม่ได้ใช้แค่คำว่าทันสมัยนะครับ ต้องบอกว่าล้ำสมัยมากๆนะครับ ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ให้ความหรูหราความสวยงามความสปอร์ตแบบครบครันมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัว trim คอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะเป็นแบบว่าเป็นลาย piano black นะครับเงา
Yes.
ผสมกับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอเนี่ยเป็น media เนี่ยแบบ 2 จอนะครับในส่วนของจอบนเนี่ยก็เกี่ยวกับฟังก์ชันในเรื่องของการขับขี่ระบบไฟหน้า ระบบการจอดทุกอย่างนะครับในส่วนของจอล่างเนี่ยก็เป็นในเรื่องของอุณหภูมิแอร์ต่างๆ ในการปรับก็ให้มาแบบ 2 จอก็ให้ความสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเบาะตัวนี้นะครับลองสังเกตดูเป็นเบาะหนังแท้นะครับแล้วก็การดีไซน์ตัวนี้ของ Audi Q8 นะครับชุดแต่ง S-Line เบาะก็ได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตของ
Yes.
S-Line นะครับการดีไซน์เบาะเห็นไหมครับดูครับให้ความสปอร์ตมากๆนะครับพร้อมกับตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยแบบ S-Line ด้วย แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Audi Q8 นะครับต้องยอมรับเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลของ Audi Q8 คันนี้เงียบมากนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ของ Audi Q8 คันนี้นะครับก็ยังให้มาแบบหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Off Road All Road นะครับหรือว่า Comfort แม้แต่ในเรื่องของโหมดที่เป็น Dynamic นะครับก็สามารถขับกำลังแรงม้าเนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ตอบสนองทุกรูปแบบของการขับขี่เลยนะครับรถสูงนะครับแต่ว่าขับขี่ง่ายเพราะว่าการดีไซน์ของ Audi Q8 นะครับตัวเสา A เนี่ยเขาจะลดไซส์ให้เล็กลงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยก็ทำให้มุมเลี้ยวเนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะลดจุดอับเนี่ยค่อนข้างดีตัวนี้นะครับเสานี้เล็กลงก็ทำให้มุมมองการขับขี่ที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับด้านหลังนะครับของ Audi Q8 กว้างมากนะครับ legroom headroom ยังเหลือผมนั่งสบาย 180
2015 นั่งนะครับเบาะตัวนี้กว้างขวางนะครับนั่งแบบ 2-3 คนนั่งได้สบาย แล้วก็ตัวกระจกนะครับของ Audi Q8 ด้านหลังนะครับเป็นกระจกแบบ privacy glass นะครับเป็นกระจกดำก็จะเพิ่มความส่วนตัวให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอด้านหลังก็ยังมีให้นะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเกี่ยวกับในเรื่องของอุณหภูมินะครับด้านหน้าเนี่ยก็สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้แล้วด้านหลังก็ยังสามารถแยกได้ด้วยนะครับนี่ครับลองดูเป็นแบบระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับใช้งานง่ายนะครับเลือกโหมดการออกของช่องแอร์ทุกอย่างทำที่หน้าจอตัวนี้เลย ตัว Audi Q8 เนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลเพราะว่าในรุ่นนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นระบบไฮบริดกันหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนป้ายแดงแพงมากนะครับ 7.5 ล้านบาท ที่สำคัญตัวรถคันนี้วิ่งแค่ 5,500 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวรถปี 2018 แล้วก็ราคานะครับ BENZ NK เนี่ยเราจัดมาในงบประมาณพิเศษพิเศษเลยเพียงแค่ 4,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Audi Q8 คันนี้แน่นอนนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
รถใหม่ป้ายแดง 7.5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 4,890,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Audi Q8 คันนี้แน่นอนนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ